แม้กายเราจะยังคงมีไม่พร้อมขอหัวใจได้เรียนรู้ ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงาน ประสานชีวิต
ในวันที่ชีวิต ต้องพบกับวิกฤตและความบอบช้ำทั้งทางร่างกายและจิตใจ ความเหน็บหนาวเกาะกินในหัวใจ เปรียบเสมือนอุโมงค์ที่ไร้แม้กระทั่งแสงสว่าง ที่จะส่องทางให้ชีวิต ความพลิกผันของโชคชะตา เป็นเรื่องที่ปุถุชนทั่วไปยากที่จะหยั่งถึง แต่เมื่อฟ้าลิขิตเช่นนั้นแล้ว รอยร้าวในชีวิตของผู้ประกันตน จะไม่ยืนเพียงลำพัง ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานภาคสอง จัดตั้งขึ้นเพื่อให้บริการ ฟื้นฟูสมรรถภาพในการทำงานแบบครบวงจร คือการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านการแพทย์และอาชีพ ควบคู่กับการฟื้นฟูด้านจิตใจและสังคม รวมถึงการให้บริการส่งเสริมการจ้างงานคนพิการอีกด้วย เนื่องในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันคล้ายวันสถาปนา ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานภาคสอง ปีที่ สิบแปด และเพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติ จึงขอมอบรางวัลผู้เข้ารับการฟื้นฟูดีเด่น ให้กับผู้เข้ารับการฟื้นฟูทั้งสิ้น เจ็ด ราย นางสาวปรียาพร แก้วแจ่มจันทร์ ถ้าไม่มีศูนย์ฟื้นฟู หรือไม่ได้เข้ามาฟื้นฟู ก็คงอยู่บ้านได้รับเงินทุพพลภาพ จากสำนักงานประกันสังคมเป็นรายเดือน มีกิน มีใช้ พออยู่ได้ แต่ชีวิตคงเงียบเหงา ไร้ซึ่งความหมาย ความหวังและสิ่งท้าทาย
ขอบคุณศูนย์ฟื้นฟูนะคะ ที่เห็นความสำคัญของคนพิการ และมอบรางวัลที่มีเกียรติอันนี้ให้และเหนือสิ่งอื่นใดที่นี่ยังมอบโอกาสให้ทำให้เราได้มีประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆ และโอกาสในการทำงานที่ดียิ่งขึ้น ขอบคุณค่ะ
นายประเสริฐ ศรีพรหม เจ้าหน้าที่ศูนย์ฟื้นฟูเป็นผู้ที่มีใจรักงานบริการ และช่วยเหลือให้ลูกจ้างและผู้ประกันตนทุพพลภาพ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผมภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของศูนย์ฟื้นฟู
สวัสดีครับ ผม นายประเสริฐศรีพรหมนะครับ เป็นอดีตผู้เข้ารับการฟื้นฟูนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อผมประสบอุบัติเหตุนะครับ ตนต้อง สูญเสียมือทั้งสองข้างไปนะครับ ช่วงปี ห้าสี่ นะครับ ก็รู้สึกช่วงนั้นชีวิตก็รู้สึกว่าสิ้นหวังนะครับ ไม่มีอนาคตนะครับ หาจุดหมายไม่เจอแล้วนะครับ จากความรู้สึกเดิมที่ผมรู้สึกว่าชีวิตนี้มันสิ้นหวังแล้วนะครับ ก็ได้รับโอกาสนะครับ จากที่ศูนย์ฟื้นฟูแห่งนี้นะครับ ให้ชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งของผมนะครับ ให้กลับมามีชีวิตที่ดีนะครับ ในสังคมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็ รู้สึกนะครับปีติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ ได้รับนะครับโอกาสคัดเลือกจากศูนย์นะครับ ให้เป็นผู้เข้ารับการฟื้นฟูดีเด่น ประจำปี หกสี่ นะครับ ในโอกาสนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ผมหวังว่านะครับ ศูนย์จะ ให้โอกาสและก็มอบชีวิตที่ดีให้กับผู้เข้ารับการฟื้นฟูต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
นายประสิทธิ์ สะอาด ด้วยอายุขนาดนี้ ไม่มีงานใดที่ดีไปกว่า งานที่ศูนย์ฟื้นฟูอีกแล้ว ขอขอบคุณศูนย์ฟื้นฟู
ขอขอบคุณสำหรับรางวัลที่มอบให้ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นพลัง และกำลังใจในการทำงานต่อไป และก็ขอขอบคุณศูนย์ฟื้นฟูภาคสอง ที่รับเข้ามาฟื้นฟูสมรรถภาพทั้งด้านร่างกายจิตใจและสังคม และด้านอาชีพ ซึ่งผมก็จะพยายามทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณมากครับ
นาย WanlopS ศรีอัมพร ครั้งหนึ่งเคยท้อแท้ แต่พอได้รับโอกาสจากศูนย์ฟื้นฟู ก็ทำให้ชีวิตกลับมามีความหวังอีกครั้ง ได้ใช้ความรู้ความสามารถที่มี ได้อย่างเต็มศักยภาพ ขอบคุณศูนย์ฟื้นฟูที่ทำให้ชีวิตได้มาถึงจุดนี้
ขอขอบคุณศูนย์ฟื้นฟูนะครับ ที่มอบรางวัลนี้ รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ และก็อยากขอขอบคุณศูนย์ที่ให้โอกาส และเห็นความสำคัญของคนพิการ อยากให้ศูนย์ฟื้นฟู ช่วยเหลือคนพิการแบบนี้ ตลอดไปครับ
นายสุระ ชุมผาง จากเดิมที่ไม่สามารถเดินได้ จนมาฝึกใช้วอล์กเกอร์ ไม้ค้ำยัน ไม้เท้าสามขา และ foot drop splint ตามลำดับ ณ ปัจจุบันสามารถเดินได้โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยเดิน
ขอขอบคุณศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานภาคสองที่ได้มอบรางวัล ผู้เข้ารับการดีเด่น ให้นะครับ รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ขอขอบคุณสำนักงานประกันสังคมที่จัดตั้งศูนย์ฟื้นฟู นี้ขึ้นมา ทำให้ผมเหมือนมีชีวิตใหม่ และมีงานทำไม่เป็นภาระของสังคมครับ
นางสาวแวววิมล จิตพานิช ชีวิตต้องสู้ ขาถูกตัดสองข้าง มาได้ขาเทียมที่ศูนย์ฟื้นฟู ฝึกเดินจนตอขาเป็นแผลเต็มไปหมด แต่คุ้มค่า เพราะทุกวันนี้จะเดินไปไหนก็ได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวแวววิมลจิตพานิช อดีตผู้เข้ารับการฟื้นฟู เคยประสบอุบัติเหตุจากการทำงาน จนได้ตัดขาทั้งสองข้าง พอได้เข้ามารับการฟื้นฟูที่ศูนย์ ทำให้ดิฉันกลับมาเดินได้อีกครั้ง ทำงานได้ ไปไหนมาไหนได้ ขอขอบคุณศูนย์ที่ให้ที่มอบโอกาสนี้ให้กับดิฉันและคนอื่นๆ อีกมากมาย ขอบคุณค่ะ
ประสานชีวิต
นายบัญชา บุญมี เดิมคิดว่าอยู่บ้านรับเงินประกันสังคม และใช้ชีวิตไปวันๆก็ดีแล้ว ไม่ต้องทำอะไร แต่ทุกวันนี้สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ใช้รถวีลแชร์ได้ มีอาชีพ ขอขอบคุณศูนย์ฟื้นฟูที่ทำให้มีทุกวันนี้
สวัสดีครับ ผมบัญชาบุญมี ผู้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพคนงาน ภาคสองจังหวัดระยอง ผมต้องขอขอบคุณที่ทางศูนย์ฟื้นฟูมอบรางวัลครั้งนี้ให้ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ผมบัญชาบุญมีขอบคุณครับ
ลมฝนพัดมาโหดร้ายจนร่างกายฉันไม่มีพร้อม ศูนย์ฟื้นฟูอยู่เคียงข้างเรา ให้ชีวิตได้เรียนรู้